อ๋อความรู้สึกของ Kinvara Pro เนี่ย ในความคิดของผมนะ ผมรู้สึกว่ามันมี 3 อย่างมารวมกันเลยก็คือ ความเป็น Endorphin Pro Endorphin Speed และ Endorphin Shift รวมกันอยู่ใน Kinvara Pro แต่ Kinvara Pro ออกแบบมาเพื่อให้เป็นรองเท้าสำหรับซ้อมในทุกๆวัน เราก็จะได้ feeling ถึงความดีดเด้งคล้ายๆกับ Endorphin Pro แล้วก็จะได้ความรู้สึกมั่นคงเหมือนกับ Endorphin Shift แล้วก็ความรู้สึกในการสวมใส่ที่สบายเท้าเหมือนกับ Endorphin Speed เนี่ยมันรวมกันแบบนี้เลยอ่ะความรู้สึกมันเป็นอะไรที่แตกต่างออกไปจาก Saucony แบบเดิมๆ ก็น่าจะเหมาะสำหรับใช้สำหรับซ้อม คนทั่วไปใส่ได้เลย นักวิ่งขาแรงก็ใส่ได้ใส่ได้หมด เพราะว่ามันช่วยให้เราวิ่งสนุกแล้วก็อีกอย่างหนึ่งการลงเท้าเนี่ยมันเสริมสร้างความมั่นคง ก็เลยช่วยลดในเรื่องของการเกิดอุบัติเหตุในระหว่างที่เราซ้อมวิ่งได้
มันดีนะคะ มันนุ่มแล้วมันก็เด้งดีค่ะ ปกติจะเป็นคนแบบเท้ายาว แล้วก็เท้าก็จะหนาๆกว้างๆนิดนึง พอใส่แล้วมันก็รู้สึกว่าเบาสบาย แล้วก็ส่งแรงในการวิ่งอะค่ะให้เร็วขึ้น ได้ดีกว่าทุกครั้งเลยนะคะ <laughs> ตอนวิ่งขึ้นเนินอะขึ้นเขาอะโอเคเลย แล้วก็ช่วงวิ่งลงเขาอะค่ะมันกระชับดีค่ะ ถือว่าโอเคเลย
ชอบมากครับ คือด้วยความที่ผมก็ใช้ตัว Kinvara มาตั้งแต่แรกนะครับ แล้วก็พอมีตัว Endorphin ขึ้นมาเนี่ย ก็ลองไปใช้ Endorphin แต่พอความรู้สึกในการใส่ Kinvara เนี่ยมันกลับมา มีทั้งเรื่องของความ stable นะครับ เรื่องของเร่งทำความเร็วอะไรต่างๆ ก็ทำได้ดีนะครับ รู้สึกว่าวิ่งจบแล้วเนี่ยก็ไม่ได้มีความรู้สึกบาดเจ็บตรงไหนเลยนะครับ ถือว่าเป็นคู่ที่ ให้ความมั่นใจกับการวิ่งมากๆครับ
ชอบค่ะ มันนุ่มมันเด้งเวลาที่แบบเวลาที่ก้าวเท้าเข้าไปอ่ะมันรู้สึกมันมั่นใจอ่ะมันรู้สึกแบบ มันสบายอ่ะเออมันเหมือนที่เขาโฆษณาไว้อ่ะที่บอกว่ารองเท้าช่วยเรา 99%ใช่ไหมเออน้ำหนักรองเท้าเหรอก็ไม่ได้รู้สึกว่ามันแบบไม่ได้รู้สึกว่ามันเทอะทะหนักเกินไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะโอเคอยู่
ครับรู้สึกวิ่ง pace 7 pace 8ครับมันมั่นคงดี stable ดีแต่ของผมอะเลือกผิดไซส์ไปครึ่งไซส์มันก็เลยคับไปนิดนึงครับผม ต้อง up size อีกนิดนึงแต่โดยรวมแล้ว มันเสถียรดีครับถ้าวิ่ง pace 7 pace 8แต่ถ้าทำความเร็วมากกว่านี้น้ำหนักของรองเท้ามันจะมากขึ้นครับอันนี้ยังติดเรื่องนี้อยู่ครับ
ก็ความรู้สึกก็คือเหมือนไม่ใช่ Kinvara เลยอะค่ะ ก็มันเลสมันค่อนข้างช่วยได้มาก เนาะนุ่มนิ่มดี แล้วก็ความรู้สึกตอนวิ่ง ออกแรงที่เร็วหน่อยกว่า pace เกินปกติที่วิ่งอะค่ะ ก็รู้สึกว่ามันทำได้ดีเหมือน Endorphin Speed หรือ Endorphin Pro เลยอะค่ะ จริงๆ เป็นคนชอบ Kinvara อยู่แล้วอะนะคะ แล้วก็ตัวนี้น่าจะ ตามที่โปรยเลย 99% น่าจะใช้ได้ทุกวันจริงๆอะค่ะ
ก็ใส่สบายดีครับนุ่มครับ มันนุ่มแล้วก็เดินเดินสบายมันดีมากครับไหลดีมากเลยครับแล้วก็ดันเนินก็ดีครับ มันช่วยได้เยอะเลยครับ จากที่เจ็บเจ็บมากๆเนี่ยพอฉีดสเปรย์ไปแล้วก็วิ่งวิ่งไปเรื่อยมันก็ ช่วยให้ไหลได้ครับไหลได้แล้วมัน smooth ดีครับลื่นดีครับไหลพุ่งๆดีครับ ถ้าไม่เจ็บผม กดได้มากกว่านี้ครับ
ชอบมากเลยค่ะพี่เพราะว่ามันรู้สึกเบาเท้าแล้วก็เด้งตลอดแต่ว่าไม่เกร็งเท้านะคะ มันทำให้เราผลักไปข้างหน้ารู้สึกโอเคอ่ะดี แล้วก็ทำเวลาได้ดีกว่าทุกครั้งด้วยค่ะ ไม่รู้สึกหนักนะคะ เมื่อวานตอนที่ได้มาก็ใส่เดินทั้งวันก็โอเค แล้วพอวันนี้ก็ใส่แล้วก็ไม่รู้สึกว่ามันแปลกเท้าหรือว่ามันถ่วงเท้าอะไรเลยค่ะ โอเคเลยค่ะ จริงๆนี้ถ้าเกิดว่าส่วนตัวนะคะ อันเนี้ยใช้วิ่งเพราะตัวเองไม่ได้วิ่งเร็วมาก แล้วก็ใส่ซ้อมได้ทุกวันที่สำคัญใส่ทำงานใส่เดินเล่นไปเที่ยวได้ด้วยค่ะ เพราะว่ามันกระชับเท้าอะค่ะ